สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับมีเครื่อง ZT แหมเขาจะติด RT อยู่เลยนะ155นะครับ ตัวนี้แกะกล่องมาเลยนะครับ เดี๋ยวถามพี่ก่อน พี่มาจากไหนเนี่ย
โอ้ทะเลครับ
โพทะเลซื้อจากไหนมาเนี่ยพี่
การขาย
เท่าไหร่พี่ตอนนี้ราคา
47,500
47,500เครื่องแกะกล่องนะครับ47,500ตอนนี้จะมาไล่ข้างนะครับ ท่ออะไรเอาไหมพี่หรือเอาแค่ไล่ข้างก่อน
เอาไอดีอย่างเดียว
อ๋อไอดียกสูงอย่างเดียวเป็นกองเดิมอย่างเงี้ยนะ เอาไปย่ำนาเหรอพี่
ครับ
อ๋อท่อมีอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดิมๆเลย
<laughs> เอาได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะรื้อเลยนะครับ เครื่องใหม่ตอนนี้ยังไม่เคยติดเลยนะครับน้ำมันเครื่องก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ โอ้โหคันเร่งยังฝืดเลยนะครับนี่ โอเคนะครับจะขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ ใส่สปริงวาล์วไปยัง สปริงวาล์วใส่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ภายในนะครับบางคนถามมานะครับว่าของเดิมเนี่ยนะครับ มันเป็น3ก้อนนะครับ ตุ่มนะครับ มันจะมี3น็อต3รูนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะใส่กันได้หรือเปล่านะครับ ได้นะครับ คืออย่างนี้นี่นะครับรูเขาเจาะมาเผื่อหมดแล้วนะครับนี่ ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรนะครับ ก็ชุดสปริงนะครับ ก็เป็น step แบบนี้2ตัวนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่แข็งเกินไปนะครับ แข็งมากไม่ดีนะครับตรงนี้นะครับ เวลาขับมันจะเมื่อยมือ <laughs> ใช่อะไร โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบเลยช่าง อันนี้เป็นตุ้มดามนะครับไล่เบานะครับ นี่โอ้ยร้อน เราร้อนเลยนะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ชุดไล่ข้างนะครับ นี่ อ้าวช่าง จัดการ เต็มหน้าบ้านนี่แก้วเครื่อง <laughs> จะไปเก็บไว้ไงบ้างวะเนี่ยช่างต่อ ฮะ โอ้โห นี่ในบ้านก็ไม่ใช่น้อยนะครับเป็นกองกองหมดเนี่ย ไม่รู้ใครเป็นของใครแล้วอะไรเนี่ยใส่กันมั่ว <laughs> เอา
ก็ไม่ซ่อม
โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม
ปิดเลย
นะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาหันมาไอ้น้อง อย่าไปโขกไฟหน้าเขาแตกอีก
ตกเลย
แตกก็ลื้อเลยทีเนี้ย
อยู่ระหว่างประกัน
มาไอ้น้องติดฟังเสียงดิ
ประกันอยู่
เฮ้ยหันอีกได้ไหม หันไปนู่นเอาท่อไปตะวันออกเฉียงเหนือ
ประกันเดี๋ยวมาได้
หันไปอีกหันไปอีก ไปยัง พอ อะไร อ๋อไม่ได้ใส่ เบอร์อะไรเบอร์10 มา โอ้ พอ จับเครื่องไว้น้อง เออ
มันจะเบาทำไม
ขาดไปได้น้องเอาใหม่ <laughs> โอ้ย นี่นะเปิดไฟใส่หมวกด้วยนะครับ กดเลย นะครับ ก็อย่างเวลานะครับใส่ชุดสปริงชุดไล่ข้างนะครับก็ต้องลองเบาเครื่องดูนะครับว่า มันเบาแล้วนิ่งไหมนะครับบางคนเบาไม่ได้นะครับ พอเบาไม่ได้ปุ๊บก็แสดงว่าใส่สปริงผิดนะครับ แม่ โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ พอท่อมันเงียบๆมันฟังดูดันๆเนี่ยเพื่อน ฮะ <laughs> โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้เครื่องราคาถูกๆก็นู่นเลยเนาะทรายโพทะเล ก็ราคาอยู่ตอนนี้ 47,500 โอเค แต่บางที่เนี่ย50,000 กว่าเลยนะ เนี่ยแถวนครสวรรค์หรือยังไงเนี่ยวันนั้นลูกค้าเข้ามาแค่ยันมา150อ่ะ50,000 58,000โอ้โหแพงอะไรขนาดนั้น อ่ะก็ใครจะซื้อเครื่องอะไรยังไงก็เลือกดูเอานะครับตรงไหนถูกก็ซื้อที่นั่นนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะไล่ข้าง step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ